นี่แน่
เลยนุ่น ไปกับพี่ตุ้ย
เขาบอก
ไปกับพี่ตุ้ยนะ
เธอนี่แน่นะ บอกว่าวันอาทิตย์ไม่มา
เดี๋ยวเรากินเหล้าผสมไหมนะ
บอกว่าอย่า
มากินเหล้าผสมเลยนะ เดี๋ยวเพิ่งมาซื้อมากิน
ว่าอย่างจะคิดถึงอบรมเมียมาอื่นไป
ยอดนะหมดได้
หาเราตอนเห็นจะแทงสนุก แล้ว
ไปจบ
วันอังคาร
เรียนเมายังวะ
วันจันทร์ค่อยคุยกันหรอ
ไอ้จักรเรียนเมายัง
ยัง
ยัง
เมาแล้วบอก
ขี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
มันไปไหนวะ
โอ้ มันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เติมเงิน
ใจอ่อนแน่
มันไปเติมเงิน
เติมเงินให้เมีย
เซเว่น
เออ เรามาคุยกันดูสิ อาจจะไปคุยกับคุยแค่เล็กๆน้อยๆ
เอา กินบุหรี่ เอา วันนี้เรามาแต่อย่างเราติดภารกิจ วันจันทร์ค่อยคุยกันหรอวะ วันจันทร์ค่อยมาหาเรานะ
กูจะกุมความลับกูไม่อยู่
จับก่อนไหม
ก่อนเลย เฟนมึงเลยปัด เฟนมึงวะ เป็นเฟนเหรอ
ยัง
พอก่อน พอก่อน พอก่อน
นอนเลย
เร็วขึ้นแน่ เร็วขึ้นเรื่อยๆ เร็วขึ้นเรื่อยๆ พนักงานก่อน
ผมว่าเราจะหักออกไปเลย
ขอตังค์ด้วยนะ
มันมี